ดีไซน์ของ สองพันยี่สิบห้า Freezer โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบหรู ดูทันสมัยสามารถเข้ากับทุกสไตล์ครัวไม่ว่าจะเป็นคอนโด อพาร์ตเมนต์หรือบ้านเดี่ยวตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง ทนทานต่อการใช้งานระยะยาวพื้นผิวภายนอกเคลือบสารป้องกันรอยนิ้วมือ ทำให้ดูสะอาดตาอยู่เสมอแม้ใช้งานทุกวัน มือจับถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เปิดปิดได้ง่ายและแน่นหนาลดการสูญเสียความเย็นภายใน เมื่อเปิดเข้าไปด้านในจะพบกับพื้นที่จัดเก็บที่กว้างขวางและยืดหยุ่น ช่องแช่ถูกออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามประเภทของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์อาหารทะเลผักผลไม้หรืออาหารปรุงสำเร็จทุกอย่างถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ ช่วยให้ค้นหาง่ายลดเวลาการเปิดฝาและช่วยรักษาอุณหภูมิภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลิ้นชักและชั้นวางทำจากวัสดุคุณภาพสูง ทนต่ออุณหภูมิต่ำและรับน้ำหนักได้ดี หัวใจสำคัญของ สองพันยี่สิบห้า Freezer คือระบบทำความเย็นอัจฉริยะที่กระจายความเย็นอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งตู้ เทคโนโลยีนี้ช่วยให้อาหารทุกชิ้นได้รับความเย็นเท่ากัน ลดปัญหาน้ำแข็งเกาะเฉพาะจุดและคงคุณภาพอาหารได้นานขึ้นกลิ่นไม่พึงประสงค์จากอาหารแต่ละประเภทถูกควบคุมด้วยระบบกรองอากาศภายใน ทำให้อาหารไม่ปะปนกลิ่นซึ่งกันแอละกัน อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการควบคุมอุณหภูมิอย่างแม่นยำ ผู้ใช้สามารถเลือกโหมดการแช่แข็งที่เหมาะสมกับอาหารแต่ละชนิดได้อย่างง่ายดายผ่านแผงควบคุมแบบดิจิทัล หน้าจอแสดงผลชัดเจนใช้งานง่าย แม้ผู้สูงอายุก็สามารถปรับตั้งค่าได้โดยไม่ยุ่งยาก ระบบยังสามารถจดจำการตั้งค่าที่ใช้งานบ่อย ช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกยิ่งขึ้น ด้านการประหยัดพลังงาน สองพันยี่สิบห้า Freezer ถูกพัฒนาให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูง ระบบคอมเพรสเซอร์ทำงานเงียบลดการสั่นสะเทือนและปรับกำลังการทำงานตามปริมาณอาหารภายในตู้โดยอัตโนมัติ ช่วยลดค่าไฟในระยะยาวและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งประสิทธิภาพและความคุ้มค่า ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้พัฒนาให้ความสำคัญ ระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรและระบบแจ้งเตือนอุณหภูมิผิดปกติช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน หากเกิดเหตุการณ์ที่อุณหภูมิภายในสูงขึ้นผิดปกติ ระบบจะส่งสัญญาณเตือนทันทีช่วยป้องกันความเสียหายของอาหารและลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สองพันยี่สิบห้า Freezer ยังรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อัจฉริยะ ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะการทำงานและปรับอุณหภูมิผ่านแอปพลิเคชันได้จากทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือนอกบ้านก็สามารถมั่นใจได้ว่าอาหารภายในตู้แช่แข็งได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ในแง่ขององค์การดูแลรักษาตู้แช่แข็งรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ทำความสะอาดได้ง่าย วัสดุภายในไม่ดูดซับกลิ่นและคราบสกปรก ระบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัติช่วยลดภาระในการดูแลรักษา ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการขูดน้ำแข็งเหมือนตู้แช่แข็งแบบเดิม เมื่อมองภาพรวม สองพันยี่สิบห้า Freezer คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและการออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวที่ต้องการเก็บอาหารสดให้นานขึ้น